อย่างที่อาจารย์บอกตอนแรกว่ามาเพราะกระแสมันก็ไปเพราะกระแส ถ้าวันหนึ่งอาจารย์กระแสตกคิดว่ามันจะมาอยู่ไหม ไม่มา คนหนึ่งที่อาจารย์คิดว่าเอ้ยมันน่าจะมาเพราะกระแสรู้ไหมใคร ทนายพัฒน์ จริงแล้วก็อาจารย์คิดนะว่ามันมาเพราะกระแสเพราะว่าอาจารย์มีชื่อเสียงมากดังไปพูดแตกจู่ๆก็มาเฉยๆจะก็งงมาใครมาได้ไงวะเนี่ยรู้แต่ว่าเป็นทนายอะไรนะทนายเมียหลวงอะไรสักอย่าง แล้วตอนหลัง มันมาตลอดไปเฮ้ย มันมาจริงมันตั้งใจฟังแล้วอาจารย์หันน่ะบางทีจังหวะหันเนี่ยจะมองหลายๆคนน่ะมอง เฮ้ยมันตั้งใจนั่งสมาธิว่ะ มันตั้งใจฟังเวลามันตั้งใจฟังมันตั้งใจฟังจริงเวลามันนั่งสมาธิก็นั่งสมาธิจริงๆเวลามันตามไปตรงไหนมันก็ไปจริงๆเมื่อวานเนี่ยอาจารย์ตกใจที่สุดคืออาจารย์นึกว่าทนายพัฒน์หายไปแล้ว แต่เมื่อวานน่ะไปเห็นในคลิปใครก็ไม่รู้จังหวะกำลังดูอยู่อะแล้วก็เห็นทนายพัฒน์หันหลัง เดินหันหลังเข็นรถเนี่ยตรงเนี้ยประมาณบริเวณตรงเนี้ย หันหลังแล้วก็กำลังเข็นรถอยู่ เห็นก็ใครนั่งอยู่กับแอดมินหรือไงไม่แน่ใจเนี่ยเมื่อเช้านี่เมื่อเช้ามืดหรือตอนไหนไม่แน่ใจแล้วก็เห็นจังหวะแล้วก็เลยถามว่านี่ใช่ทนายพัฒน์อ๋อเมื่อเช้าตอนนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้วมีคนเปิดให้ดู แล้วก็ เขาก็เปิดคลิปไปดูอาจารย์ก็ดูแล้วอาจารย์ก็แบบหยุดแป๊บหนึ่งอันนี้ก็ถามคุณว่าใช่ทนายพัฒน์หรือเปล่าตอนแรกเขาก็ยังงงๆอยู่ว่าใช่หรือไม่ใช่อะไรเงี้ยสักพักนึงบอกว่าน่าจะใช่แล้วก็พยายามเลื่อนดูกอไปกอมากอไปกอมากูว่าใช่แล้วเดินแบบนี้ทรงแบบนี้นี่ใช่แน่นอน อาจารย์ก็ไม่คิดว่าเขาจะมาช่วยจัดเก้าอี้เมื่อวาน ทั้งที่อาจารย์ก็ไม่ได้มานะ อาจารย์ก็ไม่ได้มาแต่ทนายพัฒน์มาเข็นรถเนี่ยเข็นรถแบกเก้าอี้มาช่วยเข็น ซึ่งก็ยังอยู่อะไรเงี้ยไม่ได้ไปไหนก็ยังอยู่แล้วก็เราก็เห็นว่า เนี่ยคือคนที่ไม่ได้มาเพราะกระแส ก็จะยังอยู่ต่อไปเพราะว่าอะไรเพราะเขาไม่ได้ติดในเรื่องของกระแส เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่คิดติดกับอาจารย์ในเรื่องของกระแส อยู่ได้นะไม่ใช่อยู่ไม่ได้แต่ให้กลับมาพิจารณาใหม่ว่าอาจารย์สอนเนี่ยอาจารย์สอนหลักสัจจะความจริงนะ อาจารย์สอนให้เราพ้นจากความทุกข์นะ อาจารย์ไม่ได้สอนให้เราอัดวิดีโออาจารย์แล้วไปหายอดไลค์ยอดแชร์ อาจารย์ไม่ได้ทำประโยชน์เพื่อให้แบบว่าเราไปทำแล้วมันเป็นคอนเทนต์มันแบบ ไม่ใช่ อาจารย์สอนเพื่อให้เราพ้นจากความทุกข์อาจารย์สอนเพื่อให้เรามีความสุขในปัจจุบัน อาจารย์สอนให้เราอยู่กับกายวาจาใจอันสุจริตไม่ใช่อยู่กับกายวาจาใจอันทุจริต คนที่ออกไปอาจารย์ไม่ได้ซีเรียสเลยออกไปเถอะ เพื่อที่ไปเจออะไรใหม่ๆก็แล้วแต่หรือจะไปเผชิญหรือจะไปทำตามหลักสัจจะความจริงไปเลยไม่ได้เป็นไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่คนที่อยู่ต้องอยู่แบบบริสุทธิ์ใจต้องอยู่อย่างเจตนาที่ถูกต้องต้องอยู่อย่างเจตนาที่ดีอาจารย์บอกว่าจะไม่สนใจเลยคนเยอะคนน้อย สบายมากไม่มีคนสบายขึ้นไปอีกไม่เหนื่อย ง่ายมากไม่ต้องไปวุ่นวายอะไรเยอะแยะ ดังนั้นถ้าอยู่เนี่ยก็ต้องอยู่ให้เกิดประโยชน์ ไม่ใช่เกิดประโยชน์กับอาจารย์ ไม่ใช่เกิดประโยชน์กับคนในนี้เกิดประโยชน์กับตัวเองนั่นแหละ ประโยชน์ที่สำคัญที่สุดคือยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นถึงพร้อมแก่ตนเอง ประโยชน์ไม่ถึงพร้อมแก่ตนเองมันจะไปประโยชน์ถึงพร้อมแก่ผู้อื่นได้ยังไงใช่ไหม ทำตัวเองไม่ได้แล้วมันจะไปทำกับคนอื่นได้ยังไง ให้อภัยคนอื่นไม่เป็น แล้วมันจะไป ให้อภัยกับคนอื่นได้ยังไง ถ้าเราไม่รู้จักให้อภัยเริ่มต้นจากการให้อภัยในใจของตนเอง การให้อภัยไม่ใช่อภัยผู้อื่นนะให้อภัยตัวเอง